สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Zone4 นะครับก็วันนี้ มารีวิวนี่มี magic ของแคสนะของแคสเนี่ยนะฮะ3 วัน E ก็ใช้ E บวก9นะฮะ โอเคไป let's go ของแคสนะใน shop นะฮะ ที่มันเป็นเซตโอเค นี่สีแดง <laughs> เหมือน magic ของเก่านะฮะ <laughs> ที่เป็นสีชมพูอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวของเต็มนี่หว่ากูลืมไม่เก็บไม่เก็บ ใจเย็นพี่ผมยังไม่เก็บ กูบอกให้ใจเย็นๆเห็นปะของเก่าอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นของเก่า เป็นสีแดงอ่ะ อ้าวแหลกโอ้เซิร์ฟฮัลโหล มือเห็นกระทาไหม กระทาของเก่า นี่มึงบั๊กใช่ไหมฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูบอกกูจะไม่เก็บของไม่ว่ะลืม เก็บไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้ลงนานกู แย่ขนาดนี้เลยเหรอ กระทาเก่า <laughs> บั๊กกระทาเก่าครับ GM ครับดูคลิปนี้แล้วแก้ด้วยครับ ฮัลโหลเซิร์ฟไปเรื่อยๆฮัลโหล อ้าว โอ้โห นี่ครับกระทาของเก่า เห็นจะจ่ายกันเลยนะฮะนี่ฮะอีกที GM แก้ด้วยนะมันบั๊ก คาถาเก่าครับ เนี่ยบั๊กคาถาเก่า ฟิต ยืด ใครอยากเห็นเอฟเฟกต์เก่าก็เช่ากันได้นะฮะ แต่ของไม่ของบวกน้อยนะเนี่ยของบวกตามใน shop เลยอันนี้ดูไม่ได้ เอาไว้เวลสำหรับคนสำหรับ พวกเวลใหม่ๆนะฮะก็50 บาท 3 วัน5,000 แคสไอ้5,000 ดี3 วันเย่ ตื้อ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  ดู แต่ E ไม่ได้บวก10นะมันไม่ได้เพิ่มนะ นี่ผมใช้บวก9แล้วนะ โอ้ยฮัลโหล อ๋อ บอสทำอีหยังอ่ะบอสทำ อะไรบอสฮะ ฮัลโหลเจ็บนะเว้ย เอื้อ ของเต็มลบไป2 ชิ้น ของในคลังก็เต็มนะ ปึ๊ช คุณได้แรงเอสสามารถเข้าไปเล่นใน Eden Mode เย่ ก็เจอ ตุ๊กตาไอ้ไม่ให้ ตัวตลก นี่นะ status ใหม่นะ <laughs> นี่ขนาดของเก่านะขนาดของเก่าเท่า unit เอ้ยขนาดของใหม่อ่ะโอ้โห status เท่าของเก่าเลยฮะ เฮ้ย กังฟู บวก7ไป เดี๋ยวบวก3เอาไปย่อย4ตัวตลก ไม่เครียด เตอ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  โอ้โห ใจเย็น โอ้ วิ่งก่อนแล้วนะโอ้โอ้โอ้ยโอ้โห โอ้โอ้เอาเฮียเฮียใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห ให้กูลุกก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยพี่เอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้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 ยเหี้ย โอ้โห นี่ตัวจริงเจอแล้ว รัดรัวๆ จบครับ โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โห กระเป๋า กระเป๋ายูนิค ของไม่เต็มใช่ไหมโอเค โอ้โห เติร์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  เติร์เติร์เติร์ เติร์เติร์โอ้ยกระเป๋า ขอบฟ้าก็ เอ้ยเมื่อกี้มันขอบม่วงคือรีเจนป่าวะ ยูนิคแหละเอาที่ไม่เขียนยูนิคอะ อ๋อไฮขอบฟ้าอ๋ออันนี้ไฮเหรอ ขอบเขียว ดูกระเป๋าขอบเขียวแป๊ดเปิดเท่านั้นแหละ status <laughs> SP นี่ฮะกระเป๋าม่วง โอ AD มา AD AD เปียโร ดู status นะ <laughs> ไอ้เหี้ย status ยังโง่เลย เอาละฮะก็ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเพราะว่าแค่มารีวิว เมจิก ชุดเส้นในนี้ฮะที่สามารถซื้อสามารถเช่านี่ มีมังกี้ นินจาเอ้ยมังกี้ไอ้นี่ชิโนบิ มังกี้แล้วก็เมจิกนะฮะ โอเค GM ครับไอ้นี่บั๊กนะข้างหลังบั๊ก มัน <laughs> เป็นของเก่าโอเคโอเค ก็ ผมไม่มีอะไรแล้วมั้งก็ ไปนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณดีรับชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับซับกันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ